ค่ะแล้วก็เทศกาลวันไหว้วันนี้นะคะก็มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดจันทบุรีเดินทางร่วมทำบุญเนื่องในวันตรุษจีนประจำปี 2557 กันอย่างคึกคักค่ะ บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าในวันนี้เริ่มตั้งแต่ที่ตรงบริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดจันทบุรีได้มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากเดินทางออกมาทำบุญเนื่องในวันตรุษจีนประจำปี 2557 พร้อมทั้งมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองและของข้าวของเครื่องใช้สำหรับอุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วโดยลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่จะนำพาครอบครัวลูกหลานและญาติพี่น้องนำอาหารทั้งคาวหวานและขนมต่างๆมาเซ่นไหว้บรรพบุรุษ รวมทั้งเป็นการใช้โอกาสเนื่องในวันตรุษจีนปีนี้ทำการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ช่วยคุ้มครองทุกคนภายในครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดทั้งปีม้าหรือปีมะเมียนั่นเองสำหรับในช่วงบ่ายที่วัดมังกรบุพารามตำบลพลิ้วอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีก็ได้มีการจัดงานทำบุญเนื่องในวันตรุษจีนด้วยเช่นกันโดยทางวัดได้มีการจัดงานพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตซึ่งในช่วงบ่ายจะเห็นว่ายังคงมีประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอแหลมสิงห์อำเภอขลุงและในเขตจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาร่วมงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิตกันอย่างมากมายและทำให้บรรยากาศการทำบุญเนื่องในวันตรุษจีนประจำปีนี้เป็นไปอย่างคึกคักเหมือนดังเช่นทุกปีที่ผ่านมาค่ะ